สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า ตาที่สาม แต่เคยสงสัยไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร และทำไมมันถึงมีความสำคัญในการเข้าถึงพลังที่อยู่ลึกซึ้งในตัวเรา ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องราวของตาที่สามไปด้วยกันนะคะ ตาที่สามไม่ใช่แค่เรื่องของการมองเห็นสิ่งลี้ลับ แต่เป็นเครื่องมือที่จะพาเรามุ่งไปสู่การค้นพบที่ลึกที่สุดของจิตใจ เป็นการเปิดประตูสู่ความรู้สึกสงบ ความชัดเจน และการเชื่อมต่อกับจักรวาล หากคุณกำลังค้นหาความสงบทางจิตใจ ต้องการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และรู้สึกอยากเชื่อมโยงกับพลังงานที่กว้างใหญ่ของจักรวาล ขอให้คุณนั่งในท่าที่สบายๆ ผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมไปกับการเดินทางในครั้งนี้ เพราะเนื้อหาต่อไปนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ตาที่สามหรือ Third Eye เป็นแนวคิดทางจิตวิญญาณที่มักเชื่อมโยงกับการตื่นรู้ และการรับรู้ในระดับที่สูงขึ้น มีความหมายว่า เป็นศูนย์รวมพลังที่ช่วยในการมองเห็น มากกว่าที่ตามนุษย์ปกติจะมองเห็นได้ โดยเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดรับประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมต่อกับความจริงทางจิตวิญญาณและจักรวาล Third Eye Chakra จะอยู่ในตำแหน่งของต่อม Pituitary Gland เป็นต่อมใต้สมองที่ควบคุมระบบฮอร์โมน จึงทำให้หลายคนเข้าใจและเชื่อมโยงเกี่ยวกับตาทิพย์ การเชื่อมโยงกับความคิด และการคาดการณ์ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับต่อม Pituitary Gland กันอีกสักนิดนะคะ หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่า ต่อมพิทู ต่อมพิทูเป็นต่อมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบต่อมไร้ท่อของร่างกาย และได้รับการขนานนามว่าเป็นต่อมหลัก หรือ Master Gland เนื่องจากมีหน้าที่สำคัญในการควบคุม และส่งสัญญาณให้ต่อมอื่นๆในร่างกาย ผลิตฮอร์โมนตามที่จำเป็นต่อการทำงานต่างๆของร่างกาย ต่อมพิทูตั้งอยู่ใต้สมอง บริเวณฐานสมอง ติดกับไฮโป หรือชื่อเต็มๆว่า ไฮโปทาลามัส ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ ความหิว และการทำงานอื่น ๆ ที่สำคัญของร่างกาย โครงสร้างของต่อมพิทูอิทารีสามารถอธิบายได้ดังนี้ ส่วนที่ 1 ต่อมพิทูอิทารีส่วนหน้า หรือ Anterior Pituitary เป็นส่วนที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตฮอร์โมนหลาย ๆ ชนิด เช่น Growth Hormone มีหน้าที่ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย โดยเฉพาะกระดูกและกล้ามเนื้อ Adrenocorticotropic Hormone หรือเรียกง่าย ๆ ว่า ACTH เป็นตัวกระตุ้นต่อมหมวกไตให้ผลิตฮอร์โมนโคอร์ติซอล ซึ่งสำคัญต่อการตอบสนองต่อความเครียด Thyroid Stimulating Hormone หรือ TSH เป็นการกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญ และยังมีส่วนในการควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ ทั้งในหญิงและชาย รวมถึงยังช่วยส่งเสริมการสร้างน้ำนมในผู้หญิงที่มีบุตร 2. ต่อมพิทูอิทารีส่วนหลัง Posterior Pituitary หน้าที่หลักคือการปล่อยฮอร์โมนที่ผลิตโดยไฮโปทาลามัส เช่น Antidiuretic Hormone หรือ ADH ซึ่งช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายและความดันโลหิต และช่วยในการสร้างออกซิโทซิน เพื่อส่งเสริมการหดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกในขณะคลอด และช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำนมในขณะให้นมบุตร ต่อมพิทูมีบทบาทในการรักษาความสมดุลและควบคุมระบบร่างกาย โดยการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต พัฒนาการ ระบบเผาผลาญ ระบบสืบพันธุ์ และการตอบสนองต่อความเครียดของร่างกาย ฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมพิทูจะควบคุมการทำงานของต่อมอื่น ๆ เช่น ต่อมหมวกไต ต่อมไทรอยด์ และอวัยวะสืบพันธุ์ให้ทำงานได้อย่างเหมาะสม หากต่อมพิทูทำงานผิดปกติ หรือมีการหลั่งฮอร์โมนมากหรือน้อยเกินไป อาจเกิดปัญหาทางสุขภาพ เช่น ฮอร์โมนเจริญเติบโตมากเกินไป หรือที่เรียกว่า สภาวะยักษ์ ซึ่งเกิดจากการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากเกินไป หรืออาจเกิดสภาวะแคระแกร็น ซึ่งเกิดจากการขาดโกรทฮอร์โมน โรค Cushing Disease เกิดจากการหลั่ง ACTH มากเกินไป ทำให้มีคอร์ติซอลสูง หรือสภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำหรือสูง เกิดจากการหลั่ง TSH ที่ไม่สมดุล การทำงานของต่อมพิทูที่เป็นปกติ และสมดุล จึงมีความสำคัญในการรักษาสุขภาพร่างกาย ในทางจิตวิญญาณ ตาที่สามเปรียบเสมือนประตูสู่การรับรู้ที่สูงขึ้น เป็นจุดศูนย์รวมของพลังที่อยู่เหนือการรับรู้ทั่วไป มักอยู่ที่จุดกึ่งกลางระหว่างคิ้ว บางครั้งก็จะถูกเรียกว่าจักระที่ 6 หรือจักระอาชยะ เชื่อว่าตาที่สามเปิดโอกาสให้มนุษย์ได้มองเห็นพลังงาน หรือสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ เช่น การเห็นแสงออร่า หรือพลังงานของคนหรือสถานที่ การเปิดตาที่สามจึงเป็นการเพิ่มพลังในการรับรู้ ทำให้เข้าใจถึงความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ ช่วยในการแยกแยะสิ่งที่เป็นความจริงจากภาพลวงตา เมื่อมีการเปิดตาที่สามได้สำเร็จ จะช่วยให้เกิดการตื่นรู้ ซึ่งทำให้เข้าใจความจริงทางจิตวิญญาณมากขึ้น โดยที่ความรู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาล หรือพลังงานรอบตัวจะแข็งแกร่งขึ้น เป็นเสมือนประตูไปสู่การรับรู้ที่ไม่ถูกจำกัดเฉพาะความรู้ทางโลก ทำให้คนมีสติปัญญาที่กว้างขึ้น เกิดความเข้าใจในธรรมชาติและความหมายของชีวิต นอกจากนี้ การเปิดตาที่สามยังช่วยเพิ่มพลังในการรับรู้ถึงความตั้งใจของตนเอง ความรัก ความเมตตา และสันติสุขภายในได้ การฝึกฝนเพื่อเปิดตาที่สามมักใช้วิธีการต่างๆ เช่น การฝึกสมาธิ การฝึกกำหนดจิตให้จดจ่อที่จักระอาชยะ การฝึกปราณ เพื่อช่วยให้จิตใจสงบ และเปิดรับพลังใหม่ในระดับลึก แต่ควรทำด้วยความระมัดระวัง และมีการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ หรือครูผู้สอน การเชื่อมโยงระหว่างตาที่สามกับจักรวาล และกฎแห่งการดึงดูด เป็นแนวคิดที่ช่วยให้เราตระหนักถึงพลังที่มีอยู่ภายใน และรอบๆตัวเรา ทำให้เรามีความสามารถในการดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับจิตใจ หรือเจตนารมณ์ของเราเข้ามาในชีวิต ซึ่งกฎแห่งการดึงดูดเชื่อว่า เราสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ โดยผ่านการตั้งใจ ความรู้สึก และความคิดที่มีพลังไปสู่จักรวาล ตาที่สามเปรียบเสมือนเครื่องมือที่ช่วยเปิดประตู ให้เราเชื่อมโยงกับจักรวาล มันเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าถึงพลังงานที่อยู่เบื้องหลังความเป็นจริง การรับรู้สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากประสาทสัมผัสทั่วไป เมื่อเราฝึกการเปิดตาที่สาม จิตจะเริ่มเปิดรับสัญญาณหรือพลังงานที่ละเอียดขึ้น เช่น การรับรู้ถึงจังหวะการเคลื่อนไหวของจักรวาล หรือสัญญาณจากแหล่งพลังงานที่สูงกว่า เช่น ความรู้สึกของการได้รับคำแนะนำจากสัญชาตญาณ หรือสัญญาณนำทางที่บอกแนวทางการดำเนินชีวิต กฎแห่งการดึงดูด กล่าวถึงการที่เราเป็นผู้กำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ผ่านความคิดและความรู้สึกของเรา เมื่อเราตระหนักรู้ถึงการทำงานของจิตใจ ผ่านการเปิดตาที่สาม ความสามารถในการโฟกัสเจตนารมณ์ และส่งพลังงานความคิดออกไปสู่จักรวาล ก็จะแข็งแกร่งขึ้น เราจะสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการผ่านการตั้งใจและการรับรู้ที่ลึกซึ้ง โดยตาที่สามช่วยทำให้เราตระหนักรู้ในระดับที่สูงขึ้น เมื่อเราอยู่ในภาวะที่สงบและมีสติ จิตก็จะปราศจากความฟุ้งซ่าน และส่งพลังงานในสิ่งที่เราต้องการได้ชัดเจน และทรงพลังมากขึ้น วิธีการฝึกเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างตาที่สามและกฎแห่งการดึงดูด สามารถฝึกฝนด้วยตนเองได้ดังนี้ วิธีแรก การฝึกสมาธิและการกำหนดจิต การฝึกสมาธิช่วยเปิดตาที่สามและเพิ่มพลังในการดึงดูด สิ่งสำคัญคือ การจดจ่อที่จักระอาชยะ ที่อยู่ระหว่างคิ้ว ทำให้จิตใจผ่อนคลาย และพร้อมเปิดรับพลังงานจากจักรวาล 2. การใช้การสร้างภาพจินตนาการ การสร้างภาพจินตนาการในสิ่งที่ต้องการ และรู้สึกเสมือนสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นการสื่อสารกับจักรวาล ตาที่ 3 ช่วยให้ภาพที่เราจินตนาการชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพิ่มพลังดึงดูดให้สิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็วขึ้น 3. การส่งคลื่นความรู้สึก ความรู้สึกที่เป็นบวกและเต็มไปด้วยความรัก ความกตัญญู และการเชื่อมั่น การส่งคลื่นพลังงานที่เข้มข้นออกไปยังจักรวาล ซึ่งทำให้เกิดการเชื่อมโยงที่ทรงพลัง และการดึงดูดสิ่งที่มีความถี่พลังงานสอดคล้องกันกลับมา 4. การตั้งเจตนาที่ชัดเจน การตั้งเจตนาที่ชัดเจน และมองเห็นในสิ่งที่ต้องการอย่างจริงจัง ช่วยสร้างการเชื่อมโยงกับจักรวาลผ่านตาที่ 3 เป็นเสมือนการส่งข้อความออกไปในจักรวาล ว่าเราต้องการอะไร โดยที่จักรวาลจะตอบสนองกลับมาด้วยพลังงานที่สอดคล้องกัน เมื่อเราฝึกฝนและใช้ตาที่ 3 ร่วมกับกฎแห่งการดึงดูดอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการดึงดูดสิ่งดีๆ ที่ต้องการในชีวิตก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ตาที่ 3 หรือ Third Eye คือศูนย์กลางของการรับรู้ที่เชื่อมโยงกับความรู้ที่อยู่เหนือประสาทสัมผัส เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตนเองและจักรวาล ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตำแหน่งของตาที่ 3 จะอยู่ตรงกึ่งกลางของหน้าผากระหว่างคิ้ว หรือบางครั้งอาจถูกเรียกว่าจักระอาชยะ เชื่อกันว่าการเปิดตาที่ 3 จะช่วยเพิ่มพูนปัญญา เปิดการมองเห็นในระดับที่ลึกซึ้งและละเอียด เป็นการเปิดทางให้สามารถเข้าถึงการตระหนักรู้ และการสื่อสารกับพลังงานที่สูงกว่า การเปิดตาที่ 3 มีประโยชน์มากมายในการพัฒนาทางจิตใจและจิตวิญญาณ เช่น การเพิ่มความชัดเจนและสัญชาตญาณ ทำให้เราเข้าใจสัญชาตญาณและแนวทางจากภายในได้ดีขึ้น ช่วยให้สามารถแก้ปัญหาและการตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น การเข้าถึงการตื่นรู้และการเห็นภาพในจิต การฝึกตาที่สาม ทำให้เราเห็นภาพในจิต เช่น การเห็นออร่าและพลังงาน ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานที่ลึกซึ้งกว่าในจักรวาลได้ การเพิ่มการรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมและผู้อื่น การเปิดตาที่สามจะช่วยให้รับรู้ถึงอารมณ์ หรือพลังงานของคนรอบข้างได้ดีขึ้น ทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจ และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น การเปิดตาที่สามด้วยตนเอง เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความตั้งใจ และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราสามารถฝึกฝนเปิดตาที่สามแบบง่ายๆ และปลอดภัยด้วยตนเองได้ดังนี้ วิธีแรก การฝึกสมาธิ ทำสมาธิและโฟกัสไปที่จักระอาชยะ นั่งในท่าที่สบาย หลับตา และจดจ่อที่บริเวณกึ่งกลางระหว่างคิ้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ปล่อยจิตให้สงบ จินตนาการถึงแสงสีครามหรือสีน้ำเงิน บริเวณระหว่างคิ้ว ช่วยให้การเปิดตาที่สามเป็นไปได้ง่ายขึ้น 2. การหายใจลึกและการผ่อนคลาย การหายใจแบบโยคะ เช่น ปราณยามะ ช่วยเพิ่มพลังให้กับตาที่สาม โดยการหายใจลึกและควบคุมลมหายใจ จะช่วยปลดปล่อยพลังงานที่ติดขัด ทำให้จิตสงบ และสามารถจดจ่อที่จักระอาชยะได้ดียิ่งขึ้น 3. การใช้เสียงมันตรา การท่องมันตรา เช่น โอม เป็นวิธีที่ทรงพลังในการเปิดตาที่สาม การท่องเสียงนี้จะสั่นสะเทือนพลังงาน และช่วยเปิดช่องพลังงานให้กับจักระอาชยะ การจดจ่อกับเสียงโอม จะช่วยเพิ่มความชัดเจนให้กับตาที่สาม 4. การนอนราบและจดจ่อไปที่จุดเดียว การฝึกฝนด้วยวิธีจดจ่อไปที่จุดเดียว อาจทำได้ด้วยการมองเปลวเทียนระยะสั้นๆ แล้วหลับตา และมองเห็นเปลวเทียนโดยการใช้จินตนาการ จะช่วยฝึกการโฟกัสและเปิดตาที่สามได้ 5. โภชนาการและการดูแลสุขภาพ การรับประทานอาหารที่ดีต่อจักระ เช่น ผลไม้สีม่วงหรือสีน้ำเงิน เช่น องุ่น บลูเบอร์รี่ รวมถึงการหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อร่างกาย จะช่วยให้การเปิดตาที่สามเป็นไปได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ การจัดการกับอารมณ์ให้เป็นกลางและไม่ฟุ้งซ่าน ช่วยให้เราสามารถเข้าถึงจิตในระดับที่ลึกซึ้งได้ง่ายขึ้น 6. การใช้หินคริสตัลหรืออัญมณีช่วยกระตุ้น บางคนใช้หินอเมทิสต์หรือลาพิสลาซูลีในการนั่งสมาธิ หรือวางไว้เหนือจักระอาชยะ เชื่อกันว่าอัญมณีเหล่านี้มีพลังงานช่วยส่งเสริมให้ตาที่สามเปิดได้เร็วขึ้น การเปิดตาที่สามอาจมีผลต่อการรับรู้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งบางครั้งอาจทำให้รู้สึกสับสนในช่วงแรกๆ ควรฝึกด้วยความสงบ สม่ำเสมอ และไม่เร่งรีบจนเกินไป นอกจากนี้ หากเกิดประสบการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เช่น การมองเห็นภาพแปลกๆ หรือมีความรู้สึกที่รุนแรง เราควรหยุดพักการฝึกและปรึกษาครูผู้ฝึก หรือผู้ที่มีประสบการณ์ การฝึกเปิดตาที่สามและพัฒนาทางจิตวิญญาณ เป็นการเดินทางที่พิเศษและมีความหมายสำหรับการเข้าใจตนเองและจักรวาล แม้เส้นทางนี้อาจจะดูเหมือนยากและต้องใช้ความพยายาม แต่จงเชื่อว่า ความมุ่งมั่นและความอดทนจะพาไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและในกระบวนการฝึก ทุกครั้งที่คุณนั่งสมาธิ ฝึกจดจ่อ หายใจลึกๆ และสัมผัสความสงบภายใน คุณกำลังเข้าใกล้ความเข้าใจในพลังที่แท้จริงของตนเอง คุณอาจไม่เห็นผลในทันที แต่ทุกความพยายามนั้นคือการสั่งสมความเข้มแข็งให้กับจิตวิญญาณ ในวันที่คุณรู้สึกว่ามันยาก หรือรู้สึกท้อแท้ ให้นึกถึงการเดินทางครั้งนี้เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมว่า เส้นทางจิตวิญญาณนี้ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการสร้างมิตรภาพและความเข้าใจระหว่างคุณกับจิตใจของตัวเอง จงก้าวเดินไปอย่างมั่นใจ เพราะทุกการฝึกคือการสร้างศักยภาพและปัญญาที่มากขึ้น ทุกก้าวที่คุณเดินอยู่บนเส้นทางนี้ คือการเข้าใกล้ความสงบและความสุขที่แท้จริง คุณกำลังเดินทางไปสู่จุดที่ลึกซึ้งที่สุดของการเข้าใจชีวิต และจงเชื่อมั่นว่า คุณกำลังจะค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ภายในตัวคุณ ขอให้ความสุขและความสำเร็จอยู่กับคุณในทุกขั้นตอนของการฝึกนี้นะคะ